เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัดเกม Minecraft กันนะครับ แหลกมาก ขั้นแรกผมต้องมีตัวช่วยเสมอครับ ก็คือ Mastercraft นะครับ เดี๋ยวลง Texture Pack ก่อนนะ Texture Pack อันไหนดีอะ พอแล้วมั้งผมว่า ก็ผมก็ขี้เกียจใส่ texture pack กัน กด start ไปเลย โอ้ย shit อ้าวทำไมอ่ะ มันแหลกเหรอ หรือว่าอะไร ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ โอ้ย แหลกครับ ไม่ ก็แหลกหน่อยนึงนะช่วงขณะถ่ายครับ แหลกมาก แหลกส้มจริงส้มจัง Start the game นะครับ ได้แล้วครับก็ยินดีปรีใจครับโอ้ดีเช็ด สร้างเซิร์ฟใหม่ดีกว่า เอาแล้ว โอ้เช็ด ผมเข้าใจแล้วครับ การแหลกนี่แบบ ทรมานแสนสาหัสเนาะ ลดอาการแหลก เอาเลย ขั้นแรกขอเป็นโหมด อันนี้ก่อนนะครับ Survival ก็จะมีเจ้า แกะกับเจ้าวัวเกิดนะครับ แดะ ปักท็อตกันมอนสเตอร์ เดี๋ยวผมขอเล่นของแรก่อน ไม่เอาสิจะไม่โกงอย่างนี้ เราจะต้อง enchant table มาหนึ่งอันโอเค แล้วก็ บุ๊กอีก นะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำตัว enchant กันเพื่อสู้กับซอมบี้ตอนกลางคืนนะ โอ้แหละ มาก แหลกมาก ทำไมมันแหลกจังอะ เออ เออเออ เออเออ โอ้ยชิต จากนั้นนะครับ แล้วก็ สร้างมาอย่างนี้ สร้าง เวนหมดแล้วโอ้ย มอ ย บล็อก โอ้ยแหลกจัง บล็อกปกติอะผมถ้าผมไม่ได้ถ่ายมันจะลื่นมากอะ เอาจริงๆนะผมไม่ได้ถ่ายลื่นมาก แหลกจังว่า โคตรแหลกเลย เอาวาง enchant table ไป enchant table enchant ถ้าใครยังโกงไม่เป็นนะครับก็ดู ปรับเวลก่อน เวลสัก 1,440 ก็แล้วกันนะ แล้วก็ ชุดเกราะ และเครื่องภัตตาหารต่างๆนะ จะมารวมกันโดยการ enchant นะครับ เล่นของแรเลยอ่ะ ในนอกจะได้ต่อสู้อะไรซอมบี้มัน แรนะครับ ฮอปได้มาแล้วโอ้แป๊บนึง ลืมโกง lapis นะครับ lapis อยู่นี่ เจ้าต้องมี64ออน คลิกเข้าไปนะครับ เราจะมาใส่ เสียงดวงครับว่าจะได้อะไร อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยไม่เอาดาบดีดาบรุ่นตอนท้ายนะครับ Unbreaking กากครับ Unbreaking น่าจะได้ Unbreaking อ่ะ บวก 5 Protection ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วครับ อู้ IV ด้วย Unbreaking กากาครับ จัดไป อาก็จัดไป ไฟ ผมรู้ติดอยู่ไฟว่ะ โอ้ย เชิต พอครับ พอ บัดนี้จะเป็นเงา มันบั๊กก่อวะ มันน่าจะบั๊กนะครับ อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ จอด จอด โยนดาบไดมอนด์ทิ้งก่อน เฮ้ย เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊ง